สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวจะมาทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับรุ่น EB-X สิบสี่ นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Epson Projector EB-X สิบสี่ ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็จะมีช่องต่อ เอ วี นะครับ เอ วี ก็คือ Audio Video นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเสียงเข้านะครับ Input เข้าสัญญาณเสียงนะครับ ตัวนี้ส่วนสีเหลืองๆก็เป็นสัญญาณภาพนะครับนำเข้าจากเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับ ด้านหลังของเครื่องเล่น ดี วี ดี ก็จะมีเหลืองแดงขาวนะครับ หรือว่าสัญญาณ เอ วี นี่แหละครับ Audio Video นี่แหละครับ ก็นำสัญญาณเข้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ลำโพงในตัวได้เลยนะครับ ตัวนี้มีลำโพงนะครับ แล้วก็ S Video นะครับ มองข้ามไปนะครับ เราไม่ค่อยนิยมใช้กัน แล้วก็ ยู เอส บี Type A นะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับเสียบไฟล์งานนำเสนอนะครับ พวก PowerPoint นะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ยู เอส บี Type B นะครับ ก็ทำงานเหมือน ยู เอส บี Type A นั่นเอง แล้วก็ วี จี เอ นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผมต่ออยู่ ผมจะทดสอบด้วยเครื่องฉายเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ผมจะใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า เขาเรียกอะไรครับแล็ปท็อปนั่นเองนะครับ ใช้แล็ปท็อปนะครับยี่ห้อเดลในการทดสอบนะครับ เครื่องอ่านไฟล์ขายหมดแล้วครับ ต้องใช้ แล็ปท็อปกันแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ต่อด้วยช่องต่อต่อ วี จี เอ นะครับ ตัวนี้มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่ครับ แต่ผมไม่ได้ต่อเนื่องจากคอมพิวเตอร์ผมก็มีนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ผมไม่ได้เสียบไว้ ผมเสียบเจ้า วี จี เอ ไว้ก็สะดวกนะครับ ที่จะลากสาย วี จี เอ เข้าเลย มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ให้ความคมชัดสว่างสูงสุดนะครับ ให้ความคมชัดสูงที่สุดในบรรดา Input ต่างๆนะครับ อ่าตัวนี้จะความคมชัดต่ำสุดนะครับ มาตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสูงที่สุดนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ วี จี เอ กับ เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ เอช ดี เอ็ม ไอ จะได้เปรียบ ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ปล่อยสัญญาณมาทั้งภาพและเสียงเลย สัญญาณ วี จี เอ ปล่อยสัญญาณภาพอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือภาพรวมของโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้ากันนะครับ สภาพเครื่อง อ่ะมาดูสภาพเครื่องทางด้านหน้านะครับ ก็ยังคงสวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับเป็น สาม แอล ซี ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับ สาม แอล ซี ดี นะครับ อ่าเป็นระบบ สาม แอล ซี ดี นะครับ นี่คือ Epson EB-X สิบสี่ นะครับ คุณผู้ชมครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราจะไป ทดสอบชมภาพยนตร์ตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ไปเลยครับ มานะครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องนะครับมาแล้วครับ ทดสอบกับจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับคุณผู้ชมครับผมทดสอบกับจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูลำแสงที่กำลังพุ่งขึ้นมากำลังรีบูตเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับสภาพเครื่องก็ยังคง สวยงามแล้วก็ยังคงแจ่มอยู่นะครับถึงจะเป็นสินค้ามือสองนะครับนี่คือ Epson Projector EB-X สิบสี่ นะครับ สามพัน ลูเมน มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับดูครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมานี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับอายทวนๆเลยครับพี่น้องครับดูครับสุดยอดนะครับดูครับนี่ฉายกลางวันนะครับแล้วก็เปิดไฟไว้ด้วยนะครับหนึ่งหลอดให้ดูกันจะๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับลำแสงนี่พุ่งเป็นทางยาวเลยนะครับถึงแม้ว่า จะฉายช่วงกลางวันแบบนี้นะครับผมทดสอบนะครับฉายกลางวันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ผมจะเปิดคอมพิวเตอร์นะครับเล่นไฟล์ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับมามาดูกันเลยครับ อ่ะนั่นก็คือ ภาพรวมนะครับของโปรเจคเตอร์ Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษขายโปรเจคเตอร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ